สวัสดีครับ วันนี้พามาชมการล้างบ่อปลานะครับ โดยทีมงานช่างอ้วนนะครับ ช่างอ้วนครับ ทีมงานช่างอ้วนครับ ล้างบ่อปลาครับ ก็ต้องยกฝากองออกก่อนนะครับ เคลียร์พื้นที่ บ่อนี้น่าจะนานมากนะครับ ไม่ได้ล้าง 8 เดือนได้นะครับโดยประมาณ โอ้โหดูนะครับ สกปรกมากเลยครับบ่อนี้ก็ลึกประมาณ1.60 เมตรนะครับ ก่อนจะทำงานช่างอ้วนก็ต้องลีลานะครับ เล่นนู่นเล่นนี่นะครับ โอ้ย โอ้โห ดูครับ สกปรกมากนะครับตอนนี้ นานๆจะได้ล้างกันทีนะครับ ก่อนจะทำงานก็กินก่อนครับ แล้วก็ปล่อยให้เพื่อนอยู่ในบ่อคนเดียวล้างครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ ช่างอ้วนบอก ช่างอ้วนนะครับช่างอ้วน วิธีการเอาอวนขึ้นของช่างอ้วนครับแหมสุดยอดแล้วครับ สนใจล้างบ่อปลาสร้างบ่อปลา ติดต่อสอบถามได้นะครับ 0952462124 ขอบคุณครับ